อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
5 ตำแหน่งที่แมนยูต้องเสริมด่วนหลังฟอร์มแย่เดี๋ยวจะแก้กันไม่ทัน 1. ผู้รักษาประตู ดาวิด ดี เคอา เริ่มต้นด้วยความผิดพลาดจนทีมต้องเสียประตูและการเล่นบอลด้วยเท้าก็ดูยังจะเป็นปัญหาของเจ้าตัวเหมือนเดิม เรื่องการป้องกันประตูและปฏิกิริยาที่ว่องไวไม่มีใครเถียงว่าดาวิด ดี เคอา คือผู้รักษาประตูที่สุดยอดคนหนึ่ง และก็ไม่เคยลืมว่าเซฟช่วยชีวิตแมนยูมาแล้วอย่างมากมาย แต่การพลาดจังหวะง่ายๆที่แก้ไม่หายสักทียังไงแมนยูก็จำเป็นจะต้องมีผู้รักษาประตูสำรองที่ไว้ใจได้ยืนรออยู่ข้างหลังคอยช่วย support และพร้อมลงทำหน้าที่แทนได้ทันทีหาก DKR เกิดเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้จริงๆ 2. แบ็คขวา นี่เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากสำหรับฟุตบอลยุคปัจจุบัน นอกจากจะเล่นเกมรับได้ดีแล้วยังต้องสนับสนุนเกมรุกให้ทีมได้ด้วยแต่แบ็คขวาที่มีอยู่ทั้งวานวิซาก้าและดาโลยังไม่พร้อมที่จะยืนเป็นตัวจริงได้ในระยะยาว ดังนั้นจำเป็นจะต้องดึงแบ็คขวาอาชีพที่พึ่งพาได้และมีทักษะการเปิดบอลที่แม่นยำเข้ามาเป็นตัวจริงเพื่อเปลี่ยนจุดอ่อนของทีมให้กลายเป็นจุดแข็ง ส่วนอารอนวานบิซาก้าและดาโลควรเก็บไว้เป็นตัวสำรองคนเดียวก็พออีกคนรีบปล่อยออกไปได้เลย 3. กองกลางตัวรับ ปัญหาใหญ่ที่แฟนทั้งโลกมองเห็นแต่ผ่านไปหลายฤดูกาลดันไม่ยอมแก้ไขปัญหากันสักทีถ้าเอริกเทนฮากต้องการสร้างทีมใหม่จริงๆตำแหน่งกองกลางตัวรับจะต้องมีเข้ามาใหม่และพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมที่ผ่านมาทีมซื้อกองหลังราคาสถิติโลกซื้อแนวรุกราคาแพงได้หลายคนแต่กลับไม่ยอมหาซื้อกองกลางตัวรับที่เป็นเหมือนหัวใจของทีมดีๆเข้ามาสักคน ทนใช้งานคู่หูแบ็คเฟสจนผลงานย่ำแย่ขนาดนี้ 4. ปีกขวา เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่กลายเป็นจุดบอดในเกมรุกของทีมหลังต้องเสียเมสันกรีนวูดจากเรื่องส่วนตัวและนักเตะใหม่อย่างเจดอนซานโชก็ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งเหมือนตอนอยู่บุนเดสลีกาได้เลยมีหนำซ้ำช่วงที่ทำผลงานได้ดีเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็มักประจำการอยู่ฝั่งซ้ายส่วนคนอื่นทั้งแรดฟอร์ด อีลังกาหรือดาวรุ่งอย่างกานาโชก็ยังดีไม่พอที่จะเป็นตัวจริงฝากความหวังไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้อนักเตะที่เล่นเป็นทีมได้ไปกับบอลได้ดีและที่สำคัญช่วยทีมทำประตูได้ด้วย 5. กองหน้าตัวเป้า อองโตนี่มาซิยาวแม้จะโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงอุ่นเครื่องแต่ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าเมื่อแข่งจริงจะทำได้ดีซึ่งหลายฤดูกาลที่ผ่านมามาซิยาวก็มีทั้งช่วงเล่นดีและเล่นแย่แต่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางแย่มากกว่าจะเป็นการเสี่ยงเกินไปที่จะฝากความหวังเอาไว้ทั้งฤดูกาล ส่วนโรนัลโดยังมีปัญหาเรื่องการย้ายทีม แม้ว่าสุดท้ายอาจจะอยู่กับทีมต่อแแต่ด้วยอายุและสไตล์การเล่นถูกมองว่าไม่เหมาะกับแผนการเล่นของทีม แมนยูจึงควรมีกองหน้าที่เข้ากับแผนการเล่นและฝากความหวังในการจบสกอร์ได้ดีกว่านี้ นับจากนี้จะเหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งเดือนด้วยซ้ำ การซื้อขายที่ล่าช้าทำให้ทีมต้องมาลำบากตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล ต้องรอดูกันว่าเมื่อตลาดนักเตะปิดลง จะมีนักเตะใหม่มาเสริมทีมอีกกี่คน และตำแหน่งที่มีปัญหาถ้าเสริมทีมไม่ได้ เอริก เทน ฮากจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ต้องรอติดตาม